ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเป็นการลงนามความบันทึกข้อตกลงนะครับความร่วมมือกันระหว่างสองหน่วยงานของภาครัฐนะครับก็คือ OKMD นะครับหรือองค์การ สำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้นะครับแล้วก็บริษัทธนารักษ์พัฒนาสินทรัพย์ที่เป็นรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงการคลังครับ ทั้งสองหน่วยมีความตั้งใจอยากจะนำเรื่องของการจัดการความรู้นะครับมาส่งสัญญาณให้สังคมไทยได้เห็นภาพว่าการจัดการความรู้เนี่ยนำไปสู่นวัตกรรมได้แล้วก็ทำให้องค์กรต่างๆเนี่ยไม่ตกเทรนด์ไม่ตกรุ่นนะครับแล้วก็จะใช้โอกาสนี้ในการที่จะชี้เห็นว่าการแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างองค์กรนะครับ ง่ายๆระหว่างองค์กรเนี่ยก็จะเป็นวิธีการหนึ่งที่ทำองค์ให้องค์ความรู้นั้นสามารถอยู่ยั่งยืนยงได้นะครับ OKMD เองตอนนี้เราเป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมการ พัฒนาองค์ความรู้แล้วก็สร้างกระบวนการในการจัดการความรู้นะครับตอนนี้เองเราเองได้รับมอบหมายภารกิจใหม่นะครับเป็นภารกิจสำคัญในการที่จะพัฒนาแหล่งเรียนรู้แห่งใหม่นะครับที่ถนนราชดำเนินครับซึ่งอาคารแห่งนั้นก็ได้รับการถ่ายทอดความรู้ในหลายๆเรื่องมาจาก ผู้เชี่ยวชาญนะครับโดยเฉพาะผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านที่มาจากทางธพสเองก็ให้ความช่วยเหลือในการที่จะแนะนำในเรื่องราวต่างๆเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าการจัดการความรู้ แม้กระทั่งผ่านการแลกเปลี่ยนบุคลากร ในแบบรูปแบบที่แบบง่ายๆไม่ไม่ไม่เป็นทางการนักเนี่ยก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการจัดการความรู้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากองค์กรในสังคมไทยนะครับโดยเฉพาะในระบบราชการนะครับสามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็จัดการความรู้ส่งต่อความรู้จากรุ่นสู่รุ่นได้เนี่ยก็จะทำให้ความรู้นั้นอยู่ยั่งยืนยง ถามว่าธพสกับ OKMD มีความรู้อะไรที่อยากถ่ายทอดธพสนี่ชัดเจนครับนี่ผมขออนุญาตท่าน เอ็ม ดี ได้กล่าวถึงธพสด้วยเลยว่าท่านธพสเองเนี่ยเป็นหน่วยที่สะสมความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ภาครัฐโดยเฉพาะอาคารที่เป็นอาคารสำนักงานอาคาร ขนาดใหญ่ที่ใช้เทคโนโลยีทันสมัยนะครับโดยเฉพาะอาคารที่เป็นรูปแบบของอาคารเขียวประหยัดพลังงานสามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพภายใต้อาคารแห่งนี้ปัจจุบันก็มีพัฒนาโครงการในหลายๆโครงการ เพราะฉะนั้นองค์ความรู้เหล่านี้สามารถที่จะเผยแพร่ได้นะครับหน่วยงานราชการอีกหลายๆแห่งนะครับที่ยังมี การพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าสามารถที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ OKMD เองเนี่ยเราเป็น องค์การมหาชนที่ตั้งมา ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับหัวใจหลักของเราคือการโปรโมทนะครับส่งเสริมให้หน่วยหน่วยงานต่างๆเนี่ยได้รู้จักกับการจัดการความรู้ซึ่งธพสเป็นรัฐวิสาหกิจแห่งแรกๆนะครับแล้วก็เป็นแห่งหนึ่งที่ผมมั่นใจว่านำการจัดการความรู้เข้ามาใช้ในระบบการบริหารงานแล้วก็ถึงขั้นที่เรียกว่าอยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยม ครับแล้วก็สามารถที่จะเป็นต้นแบบกับรัฐวิสาหกิจอื่นต่อไปได้ครับ
องค์ความรู้ตัวนี้นี่คือ ประชาชนหรือว่าใครสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้เลยครับ
ครับ ได้เลยครับ คือเราเชื่อมั่นในความสำคัญของการเผยแพร่องค์ความรู้ แล้วก็จัดทำองค์ความรู้เพราะคิดว่า องค์ความรู้ที่เรามีในเรื่องของการก่อสร้างอาคาร เรื่องของการออกแบบอาคารนะไม่ว่าเรื่องของการประหยัดพลังงาน เรื่องของอาคารเขียว เรื่องของคุณภาพชีวิตของผู้ใช้อาคาร เรื่องของความปลอดภัยอาชีวอนามัยนะก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำคัญ แล้วเราก็จัดทำเป็นองค์ความรู้ แล้วคิดว่าช่องทางในการเผยแพร่องค์ความรู้นี้ผ่านทาง portal ของทาง OKMD นั้นก็จะเป็นช่องทางที่สำคัญที่ทำให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงชุดองค์ความรู้เหล่านี้ได้ และการเผยแพร่องค์ความรู้เหล่านี้เราก็เชื่อมั่นว่า มันจะหมุนเวียนออกไปในสังคม เกิดการรับรู้แล้วก็เกิดการพัฒนาต่อยอดกลับมากลายเป็นนวัตกรรมในการที่จะดำเนินการในส่วนของธปสได้ต่อไปในอนาคตเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำร่วมกันกับ OKMD คือเรื่องของการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ แล้วก็เรื่องของการที่จะร่วมมือกันพัฒนาระบบบริหารจัดการองค์ความรู้ระหว่างหน่วยงานภาครัฐซึ่งคิดว่าสองหน่วยงานนี้ก็น่าจะเป็นต้นแบบในการที่จะให้หน่วยงานรัฐภาคอื่นหน่วยงานภาครัฐอื่นๆได้เห็นแนวทางว่าสามารถที่จะร่วมมือกันพัฒนาระบบบริหารจัดการความรู้ แล้วก็เห็นถึงประโยชน์ที่จะได้รับต่อไปในอนาคตอย่างไรจากการที่เผยแพร่ตัวองค์ความรู้นี้สู่สาธารณะเพื่อให้สังคมได้ร่วมกันรับรู้แล้วก็แบ่งปันองค์ความรู้เหล่านี้แล้วกลับย้อนกลับมาในฐานะที่เป็นนวัตกรรมครับ
มีแผนที่จะพัฒนาร่วมกันด้านใดบ้างครับ
ตอน
ก็คือครับ
นะฮะตอนนี้ที่ที่เราทำงานร่วมกันหลักก็คือเรื่องของ Portal นะครับก็คือการรวมมีแหล่งรวมศูนย์รวมความรู้นะครับซึ่งผมเข้าใจว่า OKMD เนี่ยมี Knowledge Portal อยู่แล้วธปสก็รับแนวคิดลักษณะนี้ก็มี Portal ที่เป็นเรื่องของ Knowledge Management ด้วยเช่นกันนะครับไอ้ Portal เนี่ยมันคล้ายๆเหมือน เป็นห้องสมุดออนไลน์ แล้วก็สามารถที่จะให้คนที่สนใจเรื่องต่างๆเนี่ยมา สืบค้นแล้วก็ค้นคว้าหาความรู้นั้นได้ ในหลายกรณี Portal ลักษณะนี้เนี่ยบางทีมันมีเรื่องของ ข้อมูลทางราชการหรือข้อมูลเฉพาะกิจนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้เผยแพร่ เป็นสาธารณะนักแต่ว่ามันเป็นข้อมูลที่สามารถใช้แบ่งปันภายในได้ในเชิง operation นะครับเช่นเรื่องของกระบวนการบำรุงรักษานะครับซึ่งซึ่งซึ่งอาคารเนี่ยมีการกระบวนการบำรุงรักษาอยู่มากมายนะครับข้อมูลลักษณะนี้ถ้าแชร์กันภายในองค์กรก็สามารถที่จะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้นะครับการนำ concept ของการมี Portal เป็นกระบวนการหนึ่งนะครับในการที่จะ เกิดการจัดการความรู้ที่ดีนะครับอีกกระบวนการหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าธปสเป็นต้นแบบที่ดีก็คือการที่มีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับเฉพาะเรื่องนั้นๆนะครับภาษาบ้านหน่อยเรียกเซียนนะครับคือเซียนด้านพลังงานเซียนด้านสิ่งแวดล้อมเซียนด้านการ บันไดเลื่อนลิฟต์อย่างนี้ยกตัวอย่างนะครับ ลักษณะนี้จะทำให้ ทำให้พวกเราเห็นภาพว่าการจัดความรู้จริงๆไม่ใช่เรื่องยากแต่ขอให้มีกระบวนการจัดการนะครับแล้วก็ผมมั่นใจว่าหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจหลายทุกแห่งในประเทศถ้าให้ความสำคัญนะสามารถที่จะจัดการความรู้ได้ครับ
อนาคตนี่ OKMD นี่จะมีแผนเป็น เอ็ม โอ ยู ลักษณะนี้ ไหมครับ
อย่าเรียกว่าแผนเลยครับเรียกว่าความฝันเลยแล้วกันนะฮะเอาเป็นว่าท่านหน่วยราชการหรือรัฐวิสาหกิจใด มีความสนใจที่อยากจะจัดการความรู้เนี่ยเราเรายินดียิ่งนะครับตอนนี้เราก็มีโอกาสได้ทำงาน ได้ร่วมงานกับหน่วยราชการหลายแห่งนะครับกับ รัฐวิสาหกิจอีกหลายแห่งนะครับไม่ว่าในรูปแบบของการเข้าไปไปช่วยเหลือเชิงวิชาการหรือว่าจัดอบรมนะครับแต่ว่าหัวใจก็คือทำให้ความรู้ในระบบราชการนั้นอยู่ยั่งยืนยงและก็สามารถสืบรุ่นต่อรุ่นได้
อยากให้ทั้งสองท่านฝากถึงองค์กรหรือหน่วยงานหรือประชาชนที่สนใจอยากจะเข้ามาศึกษาข้อมูล หรือศึกษาความรู้เกี่ยวกับ ของธพสเนี่ยนะครับ
ครับ จริงๆก็เรื่องของการใช้องค์ความรู้ในชีวิตประจำวันเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าเพราะว่าบางครั้งเราตระเตรียมไว้ให้พร้อมเลยองค์ความรู้เต็มไปหมดเลยใน portal อยู่แต่ว่าท่านไม่ได้บริโภคข้อมูลนะครับนั้นก็ก็อยากจะเชิญชวนว่าการใช้ข้อมูลไปประกอบการ ดำเนินชีวิตปกติของท่านนะมีความจำเป็นอย่างยิ่งคือท่านไม่สามารถทีนี้ท่านก็ search หาข้อมูลได้ตามแหล่งต่างๆมากมายนะมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณภาพชีวิตของท่านดีขึ้นนะถ้าท่าน ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลต่างๆที่เป็นข้อมูลเปิดอยู่นะเพราะฉะนั้นก็ก็ก็ฝากว่าตัววัฒนธรรมนี้อาจจะใช้เวลาหน่อยนะในเรื่องของการที่จะบริโภคข้อมูลข่าวสารใช้ข้อมูลข่าวสารให้เป็นประโยชน์กับคุณภาพชีวิตของตนเองครับ
ทางผมเองก็ไม่มีอื่นนะนอกจากอยากจะบอกว่าการจัดการความรู้เนี่ยทำให้ตัวเราเนี่ยมีค่า ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือองค์กรของเรานะครับ ง่ายๆคิดแบบภาษาบ้านๆนะในสื่ออย่าไปอะไรผมเลยนะยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราจะทำหนังสือเกษียณหนังสืองานศพอะไรเซ ก็คือการจัดการความรู้รูปแบบหนึ่งก็คือเอาประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยมาเรียบเรียงเขียนไว้บันทึกไว้บันทึกก็คือ portal เนี่ยนะแล้วก็สามารถที่ส่งต่อมอบให้กับรุ่นต่อรุ่นได้ ลักษณะนี้คือสิ่งที่สังคมไทยควรให้ความสำคัญอย่างเป็นระบบนะครับและผมเชื่อว่าถ้ารัฐรัฐวิสาหกิจก็ดีหน่วยงานราชการก็ดีที่สนใจทำเรื่องนี้อย่างเป็นระบบเนี่ยผมว่า ในอนาคตเนี่ยเมืองไทยจะมีนวัตกรรมอีกมากมายที่สามารถพัฒนาจากความรู้เหล่านี้ได้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ